โอเคครับผมเข้ามาแล้วฝากไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะครับผมก่อนอื่นขออนุญาตเช็คเสียง สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้คุณลูกค้านะครับได้ยินเสียงที่ อันทรงพลังและก็ชัดเจนนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์หน่อยกดแชร์ออกไปนะครับผมใครที่ต้องการหารถสวยๆไว้ใช้งานวันนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะครับผมวันนี้เรามีรถสวยๆนะ สภาพนี่บอกเลยว่า กริบทุกจุดนะคันนี้กริบทุกจุดนะหาข้อติไม่ได้เลยคันนี้ต้องยอมรับว่าคันนี้เนี่ยกริบทุกจุด แล้วกว่าจะได้คิวมา Live สดเนี่ยโอ้โหมันช่างมีอุปสรรคมากมายเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวคนนู้นก็จะดูคนนี้ก็จะขายนะ เพราะว่ารถเนื้อมันหอมไงคันนี้นะ เดี๋ยวใครที่ชื่นชอบนะ รถแบบแฮชแบ็ก5ประตูเนี่ยห้ามพลาดวันนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตแชร์ไปก่อนนะกำลังใจของเรานะคือการกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะ คุณลูกค้าแชร์ไปนะผมไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเป็นหน้าเฟซตัวเองนะผมก็มีสิทธิ์ที่จะหารายได้เสริมแบบง่ายๆเลยนะ บางทีเนี่ยเราแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองใช่ไหมมีเพื่อนมาถามเฮ้ย ที่ไหนอะไรยังไงนะ เราก็ติดต่อกลับมาได้นะครับ เราก็จะมีค่าแนะนำให้มีค่านำพาให้นะผม 5,000 บาทถึง 10,000 บาทเลยนะ ได้กันแบบง่ายๆเลย แล้วลูกค้าได้ไปหลายคนมากแล้วนะครับผม เราต้องบอกว่าเราได้จริงแจกจริงนะครับผมนะ เราให้กันจริงๆนะ ก็เหมือนแบบ เป็นอาชีพที่แบบว่าไม่ต้องลงทุนเลย เนี่ยอย่างเงี้ยราคาเนี่ย 300,000 กว่าบาทนะครับผมนะไม่ต้องลงทุนไปซื้อเลยนะคุณเอาไปขายได้เลยนะแค่คุณแชร์ Live สดของเรานะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับกับบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมโชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาโดนใจนะ มีรถยนต์มากมายหลายรุ่นเลยหลายยี่ห้อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถเก๋งรถกระบะรถ SUV นะตั้งแต่แบรนด์หลักแบรนด์รองมีครบทุกรุ่น ครบทุกรุ่นไม่พอนะครับ ครบทุกราคาเลยนะครับไล่ตั้งแต่ราคา 200,000 300,000 400,000 จนถึง 500,000 เราก็มี 600,000 นะครับผมเราขายหมดนะครับผม ใครที่สนใจกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งยิ่งเป็นชั่วโมงนี้นะครับผมหน้าหนาวแบบนี้นะครับ <laughs> หน้าหนาวอะหน้าฝนแบบนี้นะ ต้องมีไว้ใช้แล้วนะครับผมจะหารถรุ่นไหนผ่อนเท่าไหร่ลองปรึกษาเราได้เลยนะครับผมเมื่อกี้ก็เพิ่งตกไปเพิ่งเสร็จนะครับผมอ่ะสวัสดี 8 คนดูด้วยรายการนะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมอยู่กันตรงนี้กับปีใหม่อีกเช่นเคยนะครับผมที่ปรึกษาการขายนะครับผมเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา1นะครับผมสาขานี้ตั้งอยู่ตรงสามแยกโก่งธนูนะครับผมสามแยกโก่งธนูของเราก็อยู่ตรงทางเข้าบ้านส้มรีสอร์ทตรงข้ามกับร้านขายอาหารทะเลสด J&N นะครับผมกำแพงเพชรเราจะมีร้านขายอาหารทะเลสดเนี่ยในเมืองเนี่ยมีแค่ร้านเดียวเลยร้านใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับมีกุ้งปลาหมึกทุกอย่างเยอะแยะมากมายนะครับมีกระทั่งหมูสไลด์โอ้โหหมูกระทงหมูกระทะคุณ อยากปาร์ตี้ครอบครัวคุณมาร้านนี้เลย J&N เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับร้านเราเลยเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม ใครที่มา JNN ก็จะเห็นเพชรคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับผมนะแล้วอย่าลืมนะผมวันนี้นะใครที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยคุณเข้ามาดูรถยังไม่พอนะผมคุณกดไลค์กดแชร์เนี่ยเพื่อรับเขาเรียกว่าอะไรค่านำพาง่ายๆเลยเมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยรถสวยโดนใจสภาพนี้บอกว่าเลยว่า หาน้อย หาน้อยหาได้น้อยนะคือ1ใน100นะแต่มีที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมสีนี่บอกเลยว่า มันเป็นรถที่มีเสน่ห์อ่ะคือคันนี้สีก็มีเสน่ห์ในตัวนะครับผมเพิ่มความโดดเด่นเอกลักษณ์ในตัวเลยนะครับคันนี้นะใครเข้ามาแล้ว ทักทายกันได้นะพูดคุยกันได้เลยนะครับหรือว่าใครที่มีคำถามนะเกี่ยวกับจะออกรถสักคันนึงเนี่ยมันยุ่งยากไหมไม่เคยผ่อนไม่เคยอะไรเนี่ยเอกสารมันจะยุ่งยากไหมเมื่อก่อนยอมรับนะว่าจะซื้อรถคันนึงเนี่ยเอกสารนี่โคตรเยอะเลยครับเยอะมากนะแต่นู่นนี่นั่นต้องไปโอ้โหเยอะเดี๋ยวนี้นี่ 2-3 อย่างบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะผมพี่ครับได้นะ ขอบคุณมากครับพี่อันนี้ลูกค้าเราขอบคุณมากนะครับใหม่ส่งให้เรียบร้อยนะครับผม จอยน่ารักมากนะลูกค้ามิวเอ็กของเรานะครับผมอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่เดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวพามาดูรถสวยๆกันนะครับผมมาตามมาเลย คันนี้ต้องบอกเลยว่ามันสวยจริงนะครับสวยทุกจุดนะหาข้อติไม่ได้เลยเดี๋ยวจะหาว่าคุยเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะผมตามผมมาเลยนะผมคันนี้นะเป็น Mazda 2 Sky Active นะผมตัวนี้เป็นตัว 1.3 นะผม Sport High นะผมคันนี้ปี 2015 นะครับผมสีนี่บอกเลยว่าหายากมากๆนะเพราะว่าเป็นสี แดงแก้วนะบอกเลยว่าสีนี่เงาฉ่ำเลยเงาแบบเหมือนเคลือบแก้วมาเลยนะครับเดี๋ยวเราตามมาดูเลยนี่ดูเป็นไงรูปลักษณ์ภายนอกนี่โอ้โห คือมันสวยมากเลยนะครับผมนะครับ คันนี้ริ้วรอยเนี่ยไม่มีเลยนะพยายามหาแล้วแบบริ้วรอยนี่ไม่มีเลยเพราะว่ารถของเราเนี่ยคัดเกรดมานะผมคันนี้เป็นสีแดงแก้วนะผมสีแดงนี่สวยมากนะอันนี้ขนาดแสงสว่างแบบว่า เย็นๆนะยังแบบฉ่ำขนาดนี้นะครับบอกเลยว่าถ้าออกแดดนี่หูตาแตกครับคันนี้บอกเลยว่าสว่างสดใสแน่ดูนะครับผมไฟหน้า คันนี้นะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะผมโคมไฟนี่ใสแจ๋วเลยนะใสแจ๋วเลยตัวนี้เป็นหลอดแบบไฮโดรเจนนะครับผมใสเอี่ยมสะอาดเลยนะผมนี่ ด้านล่างก็จะมีกันชนนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมคันนี้มาพร้อมกับโลโก้ Mazda นะมีคิ้วโครเมียมด้วยนะครับผมตรงกันชนหน้านะครับผมเพิ่มความหรูหราเข้าไปคือถ้าใครที่กำลังมองหารถที่หรูหรามีเสน่ห์ในตัวเนี่ยผมมองว่า Mazda 2 คันนี้เนี่ยคือเป็นรถอีกหนึ่งคันเลยนะที่สำหรับคุณผู้หญิงใช้ก็ได้คุณผู้ชายใช้ก็หล่อนะเพราะว่ารถมันมีเสน่ห์มีความสวยหรูในตัวอยู่แล้วนะครับผมนี่เป็นไงสวยๆนะครับผมรถอย่างนี้นะ สวยๆแบบนี้นะสีนี่แบบว่าโอ้โห สวยงามนะคันนี้อย่างที่บอกไว้ว่าเป็นสีแก้วนะ รถจะทำสีนะผมรู้ว่าจะเปลี่ยนสีมานี่ยากมากนะเพราะว่าสีมันจะเพี้ยนเลยคันนี้นี่สีเสมอกันแทบทั้งคันเลยนะผมบอกเลยว่าคันนี้นี่สวยจัดนะมีแค่แบบกันชนหน้านะข้างล่างนะก็อาจจะมีเก็บริ้วรอยมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมเราก็พูดกันตามความจริงนะครับผมนะนอกนั้นนี่เดิมหมดเลยนะผมนี่มาดูด้านข้างกันนี่ ซุ้มล้อ คือบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยได้แม็กใหม่นะคันนี้แม็กใหม่ยางใหม่เลย <laughs> ใส่แว่นสิครับเดี๋ยวตาแตกนะใช่คือต้องใส่แว่นตอนกลางวันนี้ต้องใส่แว่นขับอ่ะคือใครเห็นรถคันนี้ต้องใส่แว่นนะเพราะเดี๋ยวจะสะท้อนตาแตกนะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันมา เป็นล้อแม็กนะล้อแม็กของเราเนี่ยเป็นล้อแม็กใหม่แกะกล่องนะครับผมใหม่แกะกล่องเลยไม่ใช่เป็นล้อแม็กมือสองทำสีใหม่นะอันนี้ล้อแม็กใหม่แกะกล่องเลยนะเดี๋ยวถ้าใครไม่เชื่อนะเดี๋ยวจะพาไปดูเลยเนี่ยเรามีโกดังแม็กอยู่ด้านข้างนี้นะครับผมแม็กเลยนะเป็นแม็กแบบ6ก้านนะครับแม็กสีดำเงานะกึ่งก้าน โครเมียมแล้วก็ข้างในตัดสีแดงให้คู่กับตัวรถนะคือคนแต่งรถเนี่ยมันต้องแต่งให้มัน match กันนะเนี่ยสีน็อตล้อนะสีข้างในสีแดงตัวนี้นะเป็นยางแบบแม็กซีดนะอันนี้เป็นยางแม็กซีดนะผมยางปี 2019 นะอันนี้นะสัปดาห์ที่1นะครับผมนี่ นะยางแม็กซีดนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โห คือเป็นยางเกรด 2นะครับผมเกรดแรกก็จะเป็นพวกมิชลินพวก อะไรอะ Bridgestone อะไรเงี้ยพวกเกรด2เป็นพวกแม็กซิสพวกอะไรเนี่ย คือยางเนี่ยได้ยางดีเลยนะผมบอกเลยว่ารถของเรานี่พร้อมขับเลยคันนี้นะรถสวยมากนะผมมาไล่เรียงกันต่อนะคันนี้เดี๋ยวเราให้ดูความสวยก่อนด้านข้างก็ติดฟิล์มกรองแสงนะฟิล์มดำ ติดมาแบบใหม่ๆเลยนะฟิล์มดำแบบ 60-40% ด้านข้างนี้ติด 60 ด้านหน้าก็ 40% เพื่อความมองเห็นอย่างชัดเจนนะมา เปิดมาแล้วครับผมนี่ หูย สวยเลยนะผมสวยเลยเนี่ยเริ่มจากด้านข้างนี้ก่อน ด้านข้างนี้นะครับ สวยงามนะคอนโซลนี่ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมแล้วผมบอกว่ารถคันนี้มันเดิมขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวกล้องพามาดู อันนี้เขาเรียกว่าน็อตแก้มนะเดี๋ยวกล้องตามเลยอันนี้เขาเรียกว่าน็อตแก้มนะดูนะครับผมกล้องซูมเข้าไปเลยเห็นชัดไหม น็อตนี่เป็นสีเดิมเลยนะครับผมสีเดิมแสดงว่าไม่มีขยับนะแก้มไม่เคยมีขยับเลยนะครับผมน็อตประตูนะครับผมนี่เดี๋ยวซูมให้ดูเลย นี่น็อตประตูด้านข้างนะครับผมสีแดงเลยนะน็อตประตูนี่ก็ไม่มีขยับเลยนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โห รถนี่พร้อมใช้งานนะครับผมนะ สวยๆเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือนะผมรถเราแต่ละคันนี่เราคัดเกรดมานะเดิมไม่เดิมจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากจะเปิดให้ดูเลยนะผมแต่ว่าเรากล้าเปิดโชว์เพราะว่ารถของเราสวยเดิมเขาเรียกว่าให้ภาพมันฟ้องนะครับผมนี่ จะดูรถมือสองรถสวยไม่สวยนะดูตรงนี้อ้าวเขากดเขาเปิดทำไมอ่ะ คนก็สงสัยบางทีคนชอบดูรถแล้วคนชอบมาดึงเปิดอ่ะเปิดทำไมนี่คุณดูนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเม็ดอาร์คนะนี่ เม็ดอาร์คเนี่ยมันจะมีมาเฉพาะโรงงานเลยนะทำให้รู้ว่าถ้ามีไอ้เม็ดปุ่มๆอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าสีเดิมโรงงานนะครับผมแต่ถ้าเมื่อไหร่นะเราไปดูว่าไอ้เม็ดเนี่ยมันไม่มีแล้ว มันเรียบไปเลยนะแสดงว่าเขาโป๊สีมาแล้วนะแสดงว่ารถคันนี้ก็มีการเก็บสีมาบ้างแล้วนะผมคันนี้นี่ของเรากล้องซูมมาสิจะไปไหนให้ดูเลยว่า เม็ดสีเดิมนะให้รู้ว่ารถของเราเนี่ยเดิมนะไม่ได้โกหกนะจ๊ะให้ภาพมันฟ้องนะครับผมนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับนี่ เรายาใส่ก่อนนะนี่ครับเม็ดสีแท้เดิมจากโรงงานนี่ด้านข้างเป็นยังไงมาดูนี่ฮะน็อตประตูข้าง ด้านหลังมีไหมเป็นรอยไม่มีรถเดิมขนาดไหน นี่ไม่มีสีไม่มีรอยขันเลยสวยมากนะบอกเลยว่าสวยจริงๆนะผมภายในเดี๋ยวให้ดูฝั่งด้านหน้านี้ก่อนนะสวยสะอาดตานะครับผมนี่ นะสวยๆเลยนะครับผมมา ดูด้านท้ายกันต่อ นี่ เดิมทุกจุดอะคันนี้บอกเลยว่าโอ้โหให้ภาพมันเล่าเรื่องนะจะเปิดข้างหลังให้โชว์อีกไหมเดี๋ยวหาเฮ้ยเป็นแค่ด้านหน้าเหรอนี่ รถสวยเดิมคือไม่ต้องพูดนะนี่ฮะ มีครบหมดนะผมจุดแต้มจุด mark จากโรงงานรอยอาร์คเดิมสีเดิมนะบอกแล้วว่ารถสีมันเพี้ยน ยิ่งเป็นแก้วอย่างเงี้ยหายากทำยากแล้วทำก็ไม่เหมือนทำเพี้ยนเพี้ยนแล้วก็ขายไม่ได้นะของเราบอกเลยว่าขายความเดิมนี่ดูด้านในนะครับผมห้องผู้โดยสารนี่บอกว่าเลยว่ากว้างขวางมากคันนี้เป็นแบบเบาะผ้านะครับผมมีลายลวดลายเดิมจากโรงงานเลยและที่สำคัญคือเบาะผ้านี่นะครับบอกเลยว่า สวยหรูหรามีพรมดักฝุ่นให้เรียบหรูฟองน้ำนี่คือแบบแน่นมากนะครับคุณลูกค้าฟองน้ำแน่นมากนะครับ คนที่ชม Live สดอยู่นะดูนะรถสวยๆเนี่ยใช้งานน้อยเนี่ยฟองน้ำนี่จะต้องแบบเด้งแน่นนะไม่ใช่ยวบยุบไปนะผมแสดงว่ารถใช้งานมาเยอะแล้วนะอ่ะ ดูด้านท้ายรถกันต่อนะครับผม นี่เราโชว์เขาเรียกว่าโชว์ความสวยให้ภาพมาเล่าเรื่องไปนะครับคนที่ดู Live สดเนี่ยเหมือนแบบว่าคุณได้ดูรถ จริงๆเลยได้ดูตัวเองเลยเพราะว่าผมจะละเอียดนิดนึงนะ นี่ด้านท้ายนะไฟท้ายดวงใหญ่นะผมแบบ LED นะผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยนะไฟท้ายตัวนี้เนี่ยก็มีความพิเศษคือเขาจะแบ่งเป็น2ซี่เห็นไหมปกติมันต้องเป็นโคมเดียวกันใช่ไหมถ้าโคมเดียวกันมันก็จะเปิดแฮชแบ็กข้างหลังไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ก็จะมีแยกไว้ให้ด้วยนะครับผมสวยงามมากนะนี่ด้านท้ายรถก็สวยเดิมนะผมเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะอ่ะมาเปิดด้านท้ายบ้าง อันนี้แบบแฮชแบ็ก5ประตูนะครับสามารถเปิดได้ไอ้เส้นๆเนี้ยเขาเรียกว่าไล่ฝ้านะครับผมมันมีไว้ทำไมนะเวลาเราขี่รถไปแล้วมันเกิดฝ้าเกิดฝนเกิดฝ้าเนี่ยด้านหลังมองไม่เห็นนะครับเรากดปุ่มเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะไล่ฝ้าให้ได้นะครับผมนี่เป็นไฟเบรกดวงที่3นะครับนี่ สวยเลย ด้านท้ายเปิดมาก็เป็นแบบแฮชแบ็ก5ประตู มาดูท้ายเดิมไม่เดิม ตัวนี้เป็นโช้คไฮดรอลิกด้วยนะ โช้คนี่คือว่ายังดีอยู่เลยนะ ถ้าโช้คไม่ดีนี่เปิดมานี่รถ ฝากระโปรงนี่หล่นละนะ อันนี้โช้คไฮดรอลิกดีอยู่นะอ่ะด้านท้ายดูตรงไหนนี่ รอยแต้มรอย mark อยู่ตรงนี้นะ กล้องเข้ามาเลยนี่ บอกไว้เลยว่ารถเราเดิมจริง ๆ สวยมากนะ ไม่เคยโดนท้ายนะ ไม่มีโดนแน่นอน ดู แล้วอันนี้เขาเรียกว่าฝากระโปรงท้ายเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันมีปัญหาเนี่ย มันทำสียากนะครับผมมีปัญหาคือต้องถอดอย่างเดียว อันนี้ไม่มีรอยถอดเลยเห็นปะ ไม่มีรอยแกะเลยนะครับคุณลูกค้า นี่คือบ่งบอกเลยว่ารถของเราเนี่ยเดิมจุดแต้มรอยอาร์คซ้ายขวาเดิมสนิทนะครับผมบอกเลยว่ารถของเราเนี่ยให้คุณภาพนะเล่าไปนะ ให้คุณภาพมันบอกไปในตัว ยางอะไหล่นี่บอกเลยว่าโอ้โหยางอะไหล่นี่ไม่เคยแตะดินนะยางอะไหล่นี่ใหม่กิ๊กนะไม่เคยแตะดินเลย ไม่เคยลงพื้นบ่งบอกเลยว่ารถคันนี้คนขับนี่ถนอมมาก รถนี่ไม่เคยยางรั่วไม่เคยเสียนะนี่ยางอะไหล่ไม่เคยแตะดินมาพร้อมกับเครื่องมือครบครันเลย คือมันสวยมากและสวยจัดนะ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ คือบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วแฮชแบ็ก5ประตูนะ คุณลูกค้าที่ทำธุรกิจส่วนตัวประกอบอาชีพ หรือว่าเป็น เนี่ยอย่างพวกเราเป็นพนักงานประจำหรือว่าอยากหาอาชีพเสริมเนี่ยหารถสักคันนึงวันว่างๆวันหยุดเนี่ยอยากจะไปขายของตามตลาดนัด หรือว่าอยากจะส่งของค้าออนไลน์เนี่ยคิดว่ารถพวกนี้ขนของไม่ได้นะ คุณคิดผิดเลยนี่นะมันสามารถพับเบาะได้นะเดี๋ยวผมพับให้ดู มันสามารถพับเบาะเก็บได้นะผมเอา ไม่ได้พับนานนะนี่ มันต้องกด2อันพร้อมกันอ่ะนี่ครับ คุณสามารถพับเบาะเก็บอย่างนี้นะ และคุณก็ขนสัมภาระต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของเสื้อผ้าคุณจะไปขายของตามตลาดนัดเนี่ย คุณดูว่ามันบรรจุได้เยอะขนาดไหนนะ คุณดูความกว้างข้างในเนี่ยมันเยอะขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งให้ดู แล้วก็ตัวใหญ่ซะหน่อย เนี่ยโหมันกว้างมากนะ คือเนี่ย อันนี้ขนาดแบบ เข้าไปข้างในได้อีกนะ บอกเลยว่ามันจุของได้เยอะมากนะ สัมภาระท้ายรถนี่คือคุณขนได้เลย เป็นแฮชแบ็ก5ประตูเนี่ย ผมมองว่าประโยชน์มากกว่าเก๋งนะ สวยด้วยนะผม มา เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในรถกันบ้างนะครับผมมาตามมาเลยนะครับ ใครที่ดูไลฟ์อยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะ ใครสนใจรถคันนี้นะ สอบถามได้เลยนะ เดี๋ยวผมมา แนะนำ ภายในโปรโมชั่น นะ เดี๋ยวเรามาดู ภายในก่อนที่จะไปโปรโมชั่นนะครับผม สว่างไหม สว่างอยู่เนาะ อ่ะโอเคนะ ตัวนี้นะเป็นตัว Sport High นะครับผม ตัวนี้เป็นกุญแจแบบ keyless นะครับผมนี่กุญแจแบบ keyless เลยนะครับผม นี่มีกุญแจตัวนี้แน่นอนว่าต้องมีระบบแบบ push start นะตัวนี้นะนี่ สตาร์ทรถเพียงปุ่มสัมผัสนะครับผมนี่ รถสวยมากนะครับผมคันนี้นะ ดูนะเริ่มจากด้านข้างนี้นะครับผมตัวนี้นะจะเป็นถุงลมแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้านะครับผมตัวนี้มี1ลูกนะแล้วก็ตรงนี้มี1ลูกนะถามว่าถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กเนี่ยมันดีไหมมันดีมากนะครับผมมีไว้เนี่ยอุ่นใจแน่นอนนะผมแต่ว่าบางทีเนี่ยคุณลูกค้าบางทีแบบ ไปเจอรถที่มีแอร์แบ็กแต่แอร์แบ็กไม่ทำงานนี่ก็มีนะอันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังเพราะอะไรถึงแอร์แบ็กไม่ทำงานนะครับบางทีเนี่ยตัวเซ็นเซอร์ของตัวถุงลมนิรภัยเนี่ย มันจะอยู่บริเวณตรงหน้ารถหรือว่าตรงด้าน กันชนหน้ารถ ถ้าชนไม่ถูกจุดแอร์แบ็กก็ไม่ทำงานนะครับบางทีนะเราต้องอธิบายให้คุณลูกค้าฟังเฮ้ยรถมีแอร์แบ็กแต่เวลาชนจริงๆอ่ะมันไม่ทำงานมันก็มีส่วนนะครับที่เวลามันชนแล้วมันชนไม่โดนจุดนะครับผมนะบางทีชนนิดหน่อยมันอาจจะไม่ระเบิดก็ได้พอมันระเบิดตุ้มปุ๊บ เราต้องเปลี่ยนลูกใหม่เลยนะครับผมมันไม่สามารถที่จะยัดกลับเข้าไปได้นะครับผมนะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้วยนะมาด้านในก็ รถสวยก็ถึงบอกว่ารถคันนี้เนี่ยหาข้อติยากนะเบาะนี่ใหม่มากฟองน้ำนี่คือแบบแน่นมากนะครับผม แน่นมากเบาะก็จะเป็นเบาะแบบเบาะผ้านะสวยๆเลยคอนโซลสวยเลยตัวนี้ก็เป็นเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะครับผมตัวนี้นะมาพร้อมแอร์แบบ manual นะปรับอุณหภูมิที่มือนะตัวนี้ก็สามารถปรับความเย็นของน้ำยาแอร์ได้แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับเป็นฮีเตอร์ก็ได้เวลาเราอยู่ แถวภาคใต้ถ้ามันหนาวหรือว่าภาคเหนือถ้ามันหนาวไปแล้วก็มาปรับเป็นฮีเตอร์ได้นะครับแต่ถ้าอยู่โซนภาคกลางนะภาคเหนือตอนล่างจังหวัดตากกำแพงนครสวรรค์เนี่ยคุณปรับมาให้สุดเลยนะคุณจะได้ความเย็นที่แบบฉ่ำมากนะแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้นะให้อัตราเกียร์ทดเกียร์ที่ลื่นไหลนะผมไม่กินน้ำมันคนบอกว่าขับเกียร์ออโต้กินน้ำมันนะผมบอกเลยว่าไม่จริงนะผมอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยเท่าๆกันเลยนะครับผมประมาณ23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมนี่ นะนี่ติดที่วางกงวางแก้วนะแล้วก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multi function นะครับผมนี่ multi function พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงปรับคลื่นหาโหมดพวงมาลัยเป็นแบบ ไฟฟ้านะครับผมแบบ4ก้านนะนี่แล้วก็หน้าจอก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมคันนี้เลขไมล์วิ่งเพียง 90,000 กิโลนะครับผมบอกเลยว่ารถปี 15 วิ่ง 90,000 กิโลนี่ก็ถือว่าไม่เยอะเลยนะรถเขาก็ใช้ตกปีละประมาณ 20,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะครับก่อนจะไปโปรโมชั่นนะครับผมไปเลยฮะ สตาร์ทไว้ให้ดูนั่นแหละให้ดูว่าความเงียบของเครื่องเนี่ยมันเงียบขนาดไหนก่อนนะมา นี่ฮะ ตัวนี้นะครับผมเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินนะครับผมแล้วก็จะมีเครื่องยนต์แบบดีเซลด้วยนะเป็น Mazda 2 Sky Active นะแต่ถ้าเครื่องของดีเซลเนี่ยเป็นเครื่อง 1,500 นะครับผมแต่ถ้าใครชื่นชอบในส่วนของเครื่องแบบ Eco Car เล็กๆเนี่ยตัวนี้นะจะเป็นเครื่องแบบ 1,300 cc นะครับผมแต่ว่าจะเป็นแบบ 4 สูบนะครับผม 4 สูบดูยังไงดูตามสูบนี้ได้เลยนะครับ1สูบ2สูบ3สูบ4สูบนะคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ4สูบ16 วาล์วนะผม93แรงม้านะครับผมเป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินนะครับผม 1.3 นะครับผมนะเครื่องยนต์ก็ให้อัตราการเร่งดีประหยัดน้ำมันเดินทางไกลได้เดินทางใกล้ก็สบายประหยัดน้ำมันนะครับผมนะรถก็เงียบๆนะนี่เดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อนนะรถเดินนิ่งมากเงียบมากนะคืออย่างที่บอกไว้ว่า คันนี้เนี่ยหาจุดตำหนิเนี่ยน้อยมากเลยหารถไว้ใช้เนี่ยคือคุณดูคันนี้ได้เลยนะไม่ผิดหวัง นะมา ดูว่าเครื่องยนต์ของเราเนี่ยด้านหน้าด้านเมื่อกี้ด้านข้างเราดูไปแล้วนะเดี๋ยวเราพาดูด้านข้างบ้างด้านข้างเราจะดูตรงไหนได้บ้างนะว่ารถมันเดิมไม่เดิมนะเริ่มจากด้านข้างนี้ก่อนนี่ ดูแก้มนะผมแก้มด้านซ้ายน็อตเนี่ย ต้องไม่มีรอยนะอย่างเงี้ยเนี่ยสีเดิมไม่มีรอยแกะเนี่ยแสดงว่าแก้มด้านเนี้ยไม่มีซ้ายขวาต้องเหมือนกันน็อตฝากระโปรงนะครับผมน็อตฝากระโปรงก็ต้องมีรอยแกะรอยขันนะครับผมถ้ามีรอยแกะรอยขันเขาก็อาจจะเปลี่ยนฝากระโปรงมาหรือว่าเอาฝากระโปรงมาทำสีนะนี่ฮะน็อตเดิมทุกอย่างเดิมด้านหน้าถ้ามีแผ่นเพจนะครับหรือว่าแผ่น แต้มจากโรงงานเนี่ยบ่งบอกเลยว่าเดิมเพราะว่าไอ้แผ่นพวกนี้หาซื้อยากมากนะศูนย์ก็ไม่ขายให้นะครับผม นะน็อตเดิมทุกอย่างเดิม ซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับฝากระโปรงเดิมนะสวยมากไม่มีรอยแกะเลยนะ คือใครที่กำลังมองหารถใช้งานเนี่ยคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยนี่ตัวแผ่นฝากระโปรงก็ต้องมีมอกอย่างนี้นะถ้าเป็นฝาเดิมจากโรงงานนะครับผมนะถ้าเป็นของไม่ใช่ของศูนย์เนี่ยมันก็จะมีมอกละนะบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยสวยจัดนะเดิมจัดนะครับผมมา ไล่เรียงกันไปครบแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูราคาโปรโมชั่นวันนี้กันบ้าง สำหรับคันนี้สวยๆแบบนี้นะเดี๋ยวผมจัดโปรพิเศษให้เลยนะ คุณลูกค้าที่กำลังอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับผม รถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับคุณลูกค้านะครับที่ชม Live สดนี้หรือว่าชม Live สดนี้ย้อนหลังนะครับผมราคาโปรโมชั่นวันนี้นะผมจัดให้สุดแสนจะพิเศษเลยคันนี้จริงๆแล้วเราขายอยู่ประมาณ 355,000 บาทนะครับผม วันนี้เฉพาะลูกค้าดู Live สดนี้นะครับผมลดราคาพิเศษให้นะครับเหลือเพียง 349,000 บาทเท่านั้นนะคันนี้นะ 349,000 บาทนะครับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวไปเลยนะฟรีดาวได้นะครับผมคันนี้นะใครที่เคยมีประวัติในการผ่อนสินเชื่อนะครับผมนะคุณสามารถฟรีดาวได้นะครับคันนี้นะผ่อนสบายๆนะครับผมประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่ารถสวยเดิมแบบนี้ราคานี้นะครับมีที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะครับเพียง 349,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์นะครับผมลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อน 3,000 เอ้ยผ่อน 6,000 กว่าบาท คือตอนนี้นะครับผมไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยออก คือจะบอกว่าออกรถกับเพชรคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยมีลูกค้าหลายที่นะครับ ไปที่อื่นมาแล้วออกยากออกไม่ได้นะเงื่อนไขปรับหลายอย่างนะครับผม กับเราเนี่ยเราบอกเลยว่าเราเป็นเต็นท์ เกรด A นะครับผมเกรดพรีเมียม เพราะฉะนั้นเนี่ยราคากลางยอดจัดของเราเนี่ย เราจัดได้สูงกว่าเต็นท์ทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมที่อื่นเนี่ยอาจจะต้องดาวน์เริ่มต้นที่ 15%หรือ 20%นะเป็นอย่างต่ำนะครับ แต่เต็นท์เกรด A เนี่ย จะเริ่มต้นดาวน์ที่ 5%เท่านั้น กับราคารถที่เราตั้ง กับราคากลางที่ธนาคารมี เราเลยฟรีดาวน์ได้นะครับผมคุณลูกค้าติดปัญหาตรงไหนนะครับผมสามารถสอบถามเราได้เรื่องการออกรถเนี่ยให้เป็นหน้าที่เรา คุณดูรถให้ชอบใจ ให้ตรงใจตรงสเปค ราคาได้โปรโมชั่นได้ คุณติดต่อเรามาเลยนะครับผมที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาหนึ่งของเรานะครับ เจอกับปีใหม่เนี่ยแน่นอนว่าเดี๋ยวจะหารถดีๆโปรโมชั่นดีๆมาให้นะครับผม แล้วที่สำคัญคือออกรถกับเราไปแล้วนะครับผมการรับประกัน warranty สิ่งสำคัญนะครับผมที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับผมมีการรับประกันเครื่องยนต์ เกียร์เฟืองท้าย อะไรต่างๆนะครับ 3 เดือน 10,000 กิโลนะหรือบางคนบางคันเนี่ยเลยการันตีไปแล้วแต่มาขอให้เรา ดูตรงนี้ให้หน่อย ซ่อมให้นิดนึง เราทำได้เพื่อคุณลูกค้านะครับผมออกรถกับเราเนี่ยเราบอกเลยว่าเหมือนออกรถให้ครอบครัวนะ เราก็อยากให้คุณลูกค้าได้รถดีไว้ใช้ที่ราคาไม่แพงนะ อยากได้รถไว้ใช้ราคาไม่แพงสวยๆ สภาพแบบเนี้ย คุณมาที่นี่คุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม และที่สำคัญคือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะ คุณสามารถซื้อรถกับเราได้ เราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรก็จริง ลูกค้าบางทีอยู่กรุงเทพ อุ้ยทำไมอยู่ไกลจัง แต่เราขายคุณภาพนะ เราขายได้ทั่วไทย เราบอกว่าเลยเราขายคุณภาพทั่วไทยนะ ไม่ต้องห่วงนะครับผมอยู่ที่ไหนเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะ คันไหนมีปัญหาตรงไหนเรารายงานกันตามจริงนะผมซื้อรถต้องจริงใจต่อกันนะครับผมอ่ะวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจจะออกรถสักคันนึงครับอย่าลืมนึกถึงเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาหนึ่งของเรานะครับนึกถึงปีใหม่ด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่อยากจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ add ไลน์นะครับตามลิงก์ที่ให้ไว้นะครับหรือว่าจะโทรที่เบอร์ 0987464945 เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาหนึ่งยินดีให้บริการนะครับผมสำหรับวันนี้ปีใหม่ก็ขอฝากเจ้า Mazda 2 Sky Active 1.3 Sport High ปี 2015 คันนี้ด้วยแล้วกันนะครับ หวังว่าคุณลูกค้าจะชอบนะครับผมสำหรับวันนี้ปีใหม่ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ จะเป็นคันไหนรุ่นไหนนะครับ อย่าลืมกดติดตามถูกใจเพจเพชรคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ